ทำคนบงการได้อย่างแน่นอน
ค่ะค่ะ เออ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ลืมไปว่า <laughs> คดีหลายเรื่องที่บิ๊กโจ๊กทำมาอย่างเช่น คดีทัวร์ศูนย์เหรียญ โอ เอ เนี่ยบริษัท
อืม
โอ เอ เนี่ย
อืมอืม
ก็ศาลยกหมด
อืม
ศาลยกหมด
อืม
นะฮะก็ไปกล่าวหาเขาว่าเป็นอั้งยี่ซ่องโจร
อืม
อะไรต่างๆนานานะฮะ
อืม
คนเจ้าของเขาก็ไปติดคุกติดตารางคนละสามสี่เดือนจนบางคนเนี่ยเสีย สติไปก็มีนะ
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทั้งสองส่องเด้อ หนาว มื้อนี้สิมาเว้าข่าว โศกนาฏกรรมพี่น้อง โศกนาฏกรรม อุบัติเหตุ อุบัติเหตุ เนี่ย โศกนาฏกรรมอุบัติเหตุพี่น้องเอ้ยข่าวสลดหดหู่ สลดหดหู่ รถคว่ำนะ สิบแปดสิบเก้าศพพุ่นน่ะ โศกนาฏกรรม พี่น้องนี่ เจ้าของรถทัวร์ มรณะสิบแปดศพ เจ็บสามสิบเอ็ดรายพี่น้อง ที่เขาโทน อืม หนัก ยอมรับ รอบนี้หนักสุดในชีวิต ถึงขั้นหมดเนื้อหมดตัวผลได้พี่น้องเว้าข่าวสุดให้เจ้าฟัง อืม กรณีเกิดอุบัติเหตุ รถทัวร์โดยสารไม่ประจำทางสองชั้น เดินทางจาก เทศบาลตำบลพรเจริญจังหวัดบึงกาฬ เพื่อไปดูงานที่จังหวัดระยองพี่น้องตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด เอา กุมภาพันธ์หกแปด ออกเดินทางจากต้นทางในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์หกแปด เว้าข่าวสู่ฟังพี่น้อง มันโศกนาฏกรรมหลาย ใจสลดหดหู่นำเพิ่นนี่นะเนี่ย เพิ่นไปเบิ่งงานนี่ นี่ วันที่ยี่สิบห้ากุมภาและมาถึงที่เกิดเหตุบริเวณหลักกิโลเมตรที่ สองร้อยสิบ บวกห้าร้อยถนนสามศูนย์สี่ ตำบล ตำบลอิหยัง บุพราม อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีพี่น้อง ขณะรถกำลังลง ลงเขาซึ่งเป็นทางโค้งคดเคี้ยว รถทัวร์เกิด อิหยัง ลมเบรกเบิดบ่ ลมเบรกนะพี่น้อง ลมเบรกเบิด ลมเบรกหมด ไม่สามารถควบคุมรถได้ ทำให้รถเสียหลัก ชนอัน ชนอิหยังอะ ชนกบเบรีเออร์ แล้วพลิกข้ามเบรีเออร์ โอ้ ไปชนกับเนินหิน แล้วคูดไปกับเนินหิน ทำให้รถพัง ผู้โดยสารตก ตกลงจากรถเสียชีวิตรวม สิบแปด รายพี่น้อง บาดเจ็บ สามสิบเอ็ด ราย เนี่ยโศกนาฏกรรม จากนั้น อ่านข่าวสู่ฟังเด้อ จากนั้นเมื่อเช้าที่ผ่านมานายบุญทันบ่บอกนามสกุลพี่น้องเนาะ เจ้าของรถทัวร์คันดังกล่าว ได้นำรถโดยได้นั่งรถโดยสารมากับคนขับ ซึ่งนั่งอยู่ด้านหลังคนขับ ก่อนเกิดเหตุ เห็นคนขับกำลังเปลี่ยนเกียร์รถจากเกียร์สามเป็นเกียร์สองพี่น้อง แต่ไม่สามารถเข้าเกียร์ต่ำได้เนื่องจากเบรกลมเบิด ทำให้รถที่กำลังวิ่งลงพื้นที่ลาดเชิงเขา เพิ่มความเร็วขึ้นและเสียหลักพลิกคว่ำลงข้างทาง มีผู้เสียชีวิตได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ซึ่งรถทัวร์ของคณะศึกษาดูงานจากจากจังหวัดบึงกาฬพี่น้อง จังหวัดบึงกาฬบ้านข่อยเด้อ ไปศึกษาดูงานที่ระยอง โดยรถบัสมาด้วยกันทั้งหมดสามคัน คันที่ประสบอุบัติเหตุเป็นคันที่สาม จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตนรู้สึกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ฝากขอโทษ ผู้ได้รับบาดเจ็บและก็ผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ด้วยว่าซั่นเพิ่นกล่าวว่าจั่งซี้พี่น้องก็เนาะอุบัติเหตุมันบ่ได้มีผู้ใดว่านี่ดอกเนาะมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาแต่ว่าก็โอ้ยหดหู่ใจ บัดนี้ล่าสุดอันทีมข่าวอันขอออกสื่อออกนามเพิ่นเด้อพี่ พี่น้องทางทีมข่าวอันอมรินทร์ออนไลน์ ได้ไปติดตามความคืบหน้าที่สภ.วังขอนแดง ได้พบกับนายบุญทันเจ้าของรถทัวร์อีกครั้งยืนยันว่าสาเหตุเกิดจากลมไม่มี ทำให้เข้าเกียร์ไม่ได้และเหยียบเบรก เหยียบเบรกบ่ได้ จึงทำให้เกิดเหตุดังกล่าวขึ้น ส่วนคนขับยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล โดยยัง โดยยังมีอาการแน่นหน้าอกแพทย์ยังไม่ให้ออกจากโรงพยาบาลส่วนตัวเอง ได้เตรียมเสื้อผ้านอนค้างคืนรอติดตามความคืบหน้าที่นี่ด้วยว่าซั่นผู้ เจ้าของรถนายบุญทันยอมรับว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนรอบนี้หนักสุดถึงขั้นหมดเนื้อหมดตัวเลย ก่อนที่เจ้าตัวจะเดินเข้า เดินเข้าไปโรงพักพี่น้องเอ้ย สิบเจ็ด สิบแปดศพ เจ็บสามสิบเอ็ด บาดเจ็บสามสิบเอ็ดราย แต่อีตนเนาะพี่น้อง ก็ คนร้อยเอ็ดบ่ บ่าวแอคนร้อยเอ็ดสวัสดีเด้อ เป็นจังไดได้เบิ่งข่าวอยู่บ่ โพดโพกมื้อนี้ข่อยละ บ่มีกะจิตกะใจบ่มีกำลังใจ พี่น้องเบิ่งแต่ข่าวนี่เบิดมื้อเว้าตรงๆหมู่เจ้าเป็นจังไดเปิดเลื่อนขึ้นไปไสเลื่อนไปเฟซไปหยังไป ยูอันยูทอก YouTube ก็ได้ มีแต่ข่าวอันเดียวมันโศกนาฏกรรมอีหลีมัน หลายโพด โอ้ย สลดหดหูหดหูใจพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็เรื่องนี้ก็บ่ได้อยากให้เกิดกับผู้ใดจักคนแล้วเนาะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาเนาะ ก็สิว่าจังใดซั่นน่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาส้มมา เบิ่งข่อยจังใดก็ฝากติดตามข่อยแหน่เด้อพี่น้อง ให้ข่อยไปฮอดฝั่งฮอดฝาคือหมู่แหน่ ข่อยละอันอ่อนซ้อนเพิ่นในอัน ในห้องสีฟ้าเนาะ ในเฟซน่ะ เพิ่นก็ว่าอันผู้นั้นก็ได้รายได้เท่านั้นผู้นี้ก็ได้รายได้เท่านี้โอ้ย ยามใดสิเป็นอันยามใดเฮาสิมีโอกาสคือเพิ่นพี่น้อง สำหรับข่อยช่องน้อยๆน้อยๆ บ่ทันได้ไปไสมาไสกับเพิ่น โอ้ย ข่อยเบิ่งข่าวข่าวแล้วบางหนึ่งก็เบิ่งอยู่พี่น้องก็เพิ่นก็ รถกู้ภัยก็ไปรับมาฮอดแล้วเนาะ ข้อยก็เบิ่งอยู่ รับมาฮอด แล้ว เป็นจั่งใดอยู่จังหวัดใดกันแน่พี่น้อง หมู่เจ้าอยู่ทางใดแน่ ยินดียินดีที่ได้รู้จักเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งมาให้กำลังใจ เบิ่งข่าวข่าวกับ นี่หนึ่งชั่วโมงที่แล้วพี่น้อง โอ้แต่อีตนสัตว์ สิว่าจังไดเนาะ เนี่ยพ่อใหญ่นี่ เว้าเทิงข่าวอันเฟซนี่ พ่อใหญ่เซฟน่ะ เพิ่นอันเฮ็ดแนวกินซื่อๆก็อ่อนซ้อนเนาะพี่น้อง <laughs> บัดข่อยเฮ็ดคือบ่มีผู้ไปเบิ่งข่อยแหน่ บ่าวแอ้คนร้อยเอ็ดสวัสดีเด้อจ้าเด้อ ยินดีที่ได้รู้จัก เมื่อยเมื่อยเบิ่งข่าวมื้อนี้ เมื่อยเมื่อยนำอีตนอีตนครอบครัวที่เพิ่น ที่สูญเสียเนาะพี่น้องครอบครัวที่เพิ่นสูญเสียเนาะ บาดเจ็บก็เพราะนี่แหละวาสนาคนเฮาน่ะคนเฮานี่อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลานี่บ่ต้องว่าหยังนี่ แล้วแต่ อืม แม่นหยังคือเป็นตาคันๆ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่พี่น้อง กินข้าวแลงแล้วบ่ มีหยังก็มาคุยกันมีข่าวสารหยังก็มาเว้าสู่กันฟังในเด้อพี่น้องเอ้ย ยินดีที่ได้รู้จัก ผู้มาเบิงอันแล้วก็ผ่านไปก็ขอบคุณหลายๆเด้อ พ่อใหญ่ข่อยแล้วก็นอนสำบายเด้พี่น้องแล้วก็สิว่าข่อยเป็นบ้าเว้าอยู่ผู้เดียวว่าซั่น บ่ได้เว้าผู้เดียวเด้อเว้ากับพี่น้องอยู่หน้าจอนี่เนาะพี่น้องเนาะ อืม สลดหดหูพี่น้องเอ้ยแบบนี้อย่าให้เกิดขึ้นกับไผเด้อ สำบายอยู่ดีสำบายสุคนบ่พี่น้อง อยู่ทางใดแน่น้อพี่น้องข่อยนี่ พี่น้อง เอฟ ซี ข่อยอยู่ทางใดแน่น้อ ยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ มีหยังก็คุยกันเด้อพี่น้องเป็นกำลังให้กันเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเด้อ มือใหม่เด้นี่ มือใหม่อยากเล่นเนาะ อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ดคือพ่อใหญ่เสกสรรปั้น YouTube ว่า ข้อยนั่นปึกปึกพี่น้องสอนจั่งใดก็บ่เป็นแหม บ่ได้มี แรงจูงใจ อิหยังดึงดูดให้หมู่เข้ามาเบิ่งเด้เดี๋ยวนี้พี่น้องเฮ็ดไปงูปลาปลาไปเด้ข้อยก็ได้ ก็อยากหัวเจ้าของอยู่ดอก โอ้ เปิดรายชื่อผู้บาดเจ็บ อืม แต่อีพี่น้อง ตาย สิบแปด เจ็บสามสิบเอ็ด อีตนสัตว์ พุ่นน่ะ เบิ่งเพิ่นก็เป็นตาสะอ่อนอยู่เด้พี่น้อง อยู่อันนี้ เข้าไปเบิ่งเพิ่น รายการเงินเข้า แสนสี่พะนะ แต่อ่อนซ้อน <laughs> ข้อยได้จัก นิดหน่อยก็ดีใจดอก ขอให้มันผ่านเบิดทุกขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคนเด้อพี่น้อง เอาเว้าไปเว้ามาเหลือผู้เดียวบ่บัดนี้ที่ให้กำลังใจข้อยอยู่นี่ ว่าจั่งใดล่ะ จับมือกันสร้างปฏิสัมพันธ์สร้างรายได้โบนัสพะนะ โอ้ย ผู้นอนก็นอนหลับฝันดีเด้อพี่น้อง โปรดให้ทาง อิหยัง ช่วงค่ำยี่สิบหกกุมภาหกแปด ให้ทางรถมุ่น โปรดให้ทางรถร่วม รถมูลนิธินำร่างผู้เสียชีวิต สิบแปด ศพ ผ่านเส้นทางสว่างแดนดิน เจริญศิลป์ ตำบลคำตากล้า หนองหิ่ง พรเจริญ ขนคิงลุกพี่น้อง เว้าข่าวกัน ขนคิงลุกนี่ โอ้ย ให้ไปดีมีสุขเด้อ ผู้ไปแล้วก็ได้เนาะ เว้าข่าวกับขนคิงลุกได้เดี๋ยวนี้ เว้าเรื่องอันอุบัติเหตุ เพิ่นขอทาง เฮ้ย แม่นหยังนี่ นักข่าวก็โดนฟ้องไปแล้ว อินฟูโดนไปอีกหนึ่ง ต้องระวังสองพ่อลูกแสนดี อืม อืม ว่าไปเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาเป็นกำลังใจให้ มาเบิ่งอันคนสองคนก็ดีใจดอกพี่น้อง พอให้เพิ่นประมูลให้เนาะ <coughs> เป็นหวัด คอยน่ะ อากาศช่วงนี้เดี๋ยวก็ อากาศหนาว ไปมื้อวันอาทิตย์นั่นพี่น้อง ไปอันคารวะฮวงจุ้ยมา เป็นหวัดตากฝน ก็บ่ทันได้เซาดีอยู่ ขอโทษขออภัยเด้อ หืม แม่นหยังเฮ็ดงานหลายก็ เฮ็ดงานหลายก็คือว่าหั่นบ่พี่น้อง แม่นหยังบัดนี้ ญาติเหยื่อรถทัวร์มรณะ ค้นหาของคนตายเผย ทองของมีค่าเก็บในกระเป๋าสูญหาย เอา <laughs> ผู้ ผู้อัน ผู้หวังสิเอาของหมู่นี่ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ จากอุบัติเหตุรถบัสโดยสาร ขณะดูงานเทศบาลตำบลพรเจริญจังหวัดบึงกาฬประสบอุบัติเหตุเสียหลักพลิกคว่ำตกข้างทาง สามสี่ถนนนี่เนาะ เป็นเหตุให้มีผู้โดยสารเสียชีวิตจำนวนสิบแปดราย บาดเจ็บ จำนวนมาก สำหรับความคืบหน้าเนาะพี่น้องเจ้าหน้าที่ ที่นำรถบัสคันเกิดเหตุนี่ มาจอดเพื่อตรวจสอบภายในบริเวณสถานีตำรวจ โดยมีญาติครอบครัวผู้เสียชีวิตทยอยเดินทางมาติดต่อ ส่วนหนึ่งญาติได้มา ตรวจสอบทรัพย์สินส่วนตัวของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต พบทรัพย์สินเงินทอง บางคน ได้สูญหายว่าซั่น ญาติผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่าในกระเป๋า มีของมีค่าทั้งโทรศัพท์มือถือ ทองน้ำหนักประมาณแปดถึงสิบบาทแหวนเพชรโอ้ และเอกสารสำคัญพี่น้อง เอกสารโดย จะเก็บไว้ในกระเป๋าสะพายใบเล็ก ซึ่งยังหาไม่เจอเพราะญาติเป็นคนพกของติดตัวตลอด โดยไม่ได้เก็บไว้บ้านตอนนี้ เจอแค่กระเป๋าเสื้อผ้าใบใหญ่เท่านั้นว่าซั่นโอ้ทองแปดเก้าบาทสิบบาท มันบ่หายดอกเนาะพี่น้องเนาะผู้เอาก็บ่กล้าดอกข้อยว่า โดยเจ้าหน้าที่กำลังช่วยกันค้นหากระเป๋าสะพายที่หายรวมถึงของมีค่าญาติผู้เสียชีวิตแจ้งว่าหายไปโดยเจ้าหน้าที่ จะขึ้นไปตรวจสอบบนรถบัสเพื่อ ตรวจสอบความเสียหายและค้นหาทรัพย์สินว่าซั่นพี่น้องโอ้ยอย่าว่าเอาของกันเด้อผู้ใดก็ได้มันบ่แม่นแนวเด้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อืม เป็นจังไหนพี่น้อง ก็จะประมาณนั้นเด้อข่าวข่าว เนาะ โศกมื้อนี้นั่น เมื่อย บอกตรงๆว่าเหนื่อยเหนื่อยเพราะ ได้เห็นอันสลดกับ กับข่าวเนาะพี่น้องเนาะอุบัติเหตุแบบนี้นั่น มันก็เกิดขึ้นโพดเกิดขึ้นโพเนาะ เราก็จะคุยกันประมาณจะครึ่งชั่วโมงก็พอเนาะพี่น้อง คุยกันมื้อละเล็กละน้อย พอให้เพิ่นประเมินให้ข้อย บ่มีหยังสิมาเว้าหยังหลายผู้ใดมีหยังก็มาเว้าสู่กันฟังในพี่น้องเอ้ย เนาะ สองช่องพุ่นเด้ข่อยนั่นทางไลฟ์นั่นพี่น้องเอ้ยอย่าว่าเด้ออย่าหัวเราะข่อยเด้อไทเจ้า <laughs> เดี๋ยวอยากเป็น YouTube ทาง YouTube มีสองช่องพุ่นเด้พี่น้อง อืม แต่ว่าบ่เป็นเอ็นจักช่องอะบ่ทันได้มีรายหลอกรายได้หยังจักช่องดอกก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเพื่อว่าจักมื้อหนึ่งมันสิประสบความสำเร็จเนาะ อย่าฟ้าวหนีกลับเข้ามาซะก่อนเจ้าสิหนีไปไสข้อยเว้าสู่ฟังอยู่นี่เงิดหลาย หนีจากข้อยเบิด อืม ให้เจ้าหนีข้อยก็สิได้หนีคือกันแล้วบัดนี้เนาะ เอา จั่งซั้นตั่วพี่น้อง เดี๋ยวสิไปอัน เดี๋ยวไปเจอกันทางอัน บ้านสีฟ้ากับบ้านสีดำบ่พี่น้อง บ้านสีฟ้าข้อยก็มีเด้บ้านสีดำข้อยก็มีเด้ แต่ว่าชื่อมันบ่คือชื่ออันเดียวกันนะพี่น้อง เนาะต้องมาเปลี่ยนเป็นชื่อเดียวกัน คนจั่งสิหาเราง่ายเนาะ มาเปลี่ยนเป็นชื่อเดียวกันเบิดโลดนะ ทุกช่องทางจั่งซี้นะ มันจั่งสิได้ ง่ายในกับการค้นหาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเปลี่ยนมาเป็นชื่อใหม่ เอา บ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องก็มาเว้าข่าวคราวสู่กันฟังส่ำนี้ล่ะ มื้อ หมู่เจ้ามีอิหยังแหน่ก็เว้าสู่กันฟังเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักหมอลำก็ไปเบิ่งเด้อหมอลำอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะ ผู้ใดอั่น ติดตามข่าวก็ แตงโมก็ ติดตามต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ให้เพิ่น ให้เพิ่นอั่น หาความจริงให้พ้อเนาะพี่น้องเนาะ ไทเฮาก็เฝ้าเฝ้าคอยเด้สำหรับคดีแตงโมก็ได้ โอ้ย สนับสนุนข้อยแหน่เด้อพี่น้อง เด้อ อย่าถิ้มอย่าปาข้อยเด้อ ให้ข้อยไปฮอดฝั่งฮอดฝันคือเพิ่นคือสิดีใจเนาะคันได้ไปฮอดฝันฝันคือหมู่เพิ่น ข้อยก็จะ ขยันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง เอาจั่งซั้นตั่ว ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้อง ก็ขอให้ทุกคน อยู่อย่างมีสตินั่นล่ะพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ให้ เฮ็ดแบบมีสติ คิดบวก อย่าคิดลบ คิดดีทำดีนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดได้ดีก็ดีใจนำเพิ่น เอาสำหรับคนที่มาเบิ่งไลฟ์ข่อยมื้อนี้ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อร่ำรวยเงินทองเด้อพี่น้อง ถูกหวยรวยเบอร์ในวัน งวดสิมานี่เด้อเนาะ ก็เป็นความหวังอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ เอาจั่งซั้นล่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย หอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย สิ้นสุด